เพื่อนๆคนไหนเผลอลบคลิปหรือว่ารูปภาพ อาจจะด้วยการตั้งใจหรือว่าไม่ได้ตั้งใจก็แล้วแต่ เสียดายอยากจะกู้คืนกลับมา เขากู้คืนกันยังไง เดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันเลยนะครับ อันดับแรกให้ทุกคนมาที่หน้าจอมือถือ และกดไปที่คลังภาพของเราได้เลย อันนี้จะสาธิตให้ดูนะครับ ผมจะลบสองภาพนี้เนาะ นี่ เนี่ยเดี๋ยวจะลบสองภาพนี้ ลบไปเลย เนี่ยลบสองภาพนี้ไปเลย เสร็จอันนี้ลบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะพาทุกคนไปกู้กันนะครับ กดไปที่คลังภาพของเราเลย แล้วก็ให้ทุกคนเลื่อนมาครับ เลื่อนมาเรื่อยๆด้านล่างครับ เลื่อนมาเลื่อนลงมา มันจะเจอคำว่าที่ลบล่าสุดเห็นไหมอ่า เมื่อเจอแล้วให้ทุกคนกดเข้าไป แล้วก็เข้ารหัส Face ไอ ดี ของเราให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเข้ารหัส Face ไอ ดี เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ รูปภาพที่เราลบไปเมื่อสักครู่นี้ มันจะมาอยู่ตรงนี้เห็นไหมอ่า วิธีกู้คืนก็ง่ายๆครับ แล้วกดเข้าไปที่รูปภาพเขาก็จะขึ้นตรงนี้ให้เราเห็นไหม ด้านล่างเห็นไหมกู้คืนไหม แล้วก็กดกู้คืนเลยครับ นี่ไงครับ กู้คืน แล้วก็กดกู้คืน เรียบร้อยครับ ออกไป ออกมาเสร็จ เห็นไหมครับ รูปภาพมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมแล้วเห็นไหมเนี่ยที่ลบไปเมื่อสักครู่นี้ ก็เป็นวิธีการกู้คืนรูปภาพหรือว่าคลิปวิดีโอแบบง่ายๆครับ ก็เอาความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากทุกคน หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ คลิปหน้าจะมีความรู้อะไรอีกมาฝากกันก็ติดตามกันต่อไปสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย